เมื่อกี้เรา test แบบ มี ผ้านวม TOTO king size นะใช้เวลา1ชั่วโมง เดี๋ยวลอง test แบบเครื่องเปล่า เครื่องเปล่าเนี่ยจะประมาณ40นาที เดี๋ยวลองดูแล้วกันไม่ค่อยแน่ใจ อุณหภูมิ30แล้วเพิ่มเป็น40โอเค40องศา แต่อันนี้เป็นเครื่องเปล่านะ ถ้าใส่เนี่ย40นาที และการจับ reset รอบนี้จะสมบูรณ์มากเลยเพราะว่า เราจะจับจากไฟสวิตช์กุญแจ กล่องจะตัดพร้อมกับสวิตช์กุญแจ อันนี้เราไป skip มันนะตัดปั๊บ reset ถึงจะตัดโอเค